อ่านพระวินัยปิฎกคัมภีร์ที่สี่จุลวรรคเล่มหนึ่งว่าด้วยสมุจจยขันธกะ กัณฑ์ที่ยี่สิบห้าคัมภีร์จุลวรรคว่าด้วยสมุจจยขันธกะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิทาปนะภิกขุสัมภุลาสังฆาทิเสสะอปติโยอปัจจติ ปริมาณัมปิอปริมาณัมปีติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงคัมภีร์จุลวรรคกัณฑ์ที่ยี่สิบห้าว่าด้วยสมุจจยขันธกะ เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ตอนบาลีดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลายว่าพระภิกษุต้องสังฆาทิเศษหลายข้อด้วยกัน มีปริมาณบ้างไม่มีปริมาณบ้างเช่นเดียวกันบ้างต่างชื่อกันบ้างคล้ายกันบ้างแปลกกันบ้างกำหนดลงบ้างเจือกันบ้าง ภิกษุนั้นก็ขอสโมทานปริวาสสำหรับอาบัติเหล่านั้นต่อสงฆ์ สงฆ์ก็ได้ให้สโมทานปริวาสสำหรับอาบัติเหล่านั้นแก่ภิกษุนั้น เมื่อภิกษุนั้นอยู่ปริวาสก็ต้องสังฆาทิเศษหลายข้อด้วยกันในระหว่างมีปริมาณบ้างไม่มีไม่ได้ปกปิดไว้บ้างมีปริมาณปกปิดไว้บ้าง มีปริมาณปกปิดไว้ก็มี ไม่ได้ปกปิดไว้ก็มี ภิกษุนั้นได้ขอมูลปฏิกัสนะต่อสงฆ์สำหรับอาบัติทั้งหลายในระหว่าง สงฆ์ก็ได้ทำมูลปฏิกัสนะแก่ภิกษุนั้นสำหรับอาบัติทั้งหลายในระหว่าง แล้วได้ให้สโมทานปริวาสโดยกรรมอันเป็นธรรมอันไม่กำเริบอันสมควรแก่ฐาน <coughs> อันสมควรแก่ฐานะอันชอบธรรม ได้ให้มานัตโดยชอบธรรมได้ให้อภานโดยชอบธรรมภิกษุนั้นก็บริสุทธิ์จากอาบัติเหล่านั้น ถ้าภิกษุต้องสังฆาทิเศษหลายข้อด้วยกันมีปริมาณบ้างไม่มีปริมาณบ้างชื่อเดียวกันบ้างต่างชื่อกันบ้าง คล้ายกันบ้างไม่คล้ายกันบ้าง กำหนดกำหนด ลงบ้างเจือกันบ้าง ภิกษุนั้นได้ขอสโมทานปริวาสต่อสงฆ์สำหรับอาบัติเหล่านั้น สงฆ์ก็ได้ให้สโมทานปริวาสแก่ภิกษุนั้นสำหรับอาบัติเหล่านั้น เมื่อภิกษุนั้นอยู่ปริวาสก็ได้ต้องสังฆาทิเศษหลายข้อด้วยกันในระหว่างไม่มีประมาณไม่มีปริมาณไม่ได้ปกปิดไว้ก็มี ไม่มีปริมาณแต่ได้ปกปิดไว้ก็มีไม่มีปริมาณได้ปกปิดไว้บ้างไม่ได้ปกปิดไว้บ้างก็มี ภิกษุนั้นก็ขอมูลปฏิกัสนะต่อสงฆ์สำหรับอาบัติทั้งหลายที่ต้องในระหว่างสงฆ์ก็ได้ทำมูลปฏิกัสนะต่อภิกษุนั้น สำหรับอาบัติทั้งหลายที่ต้องในระหว่าง <coughs> ได้ให้สโมทานปริวาสโดยกรรมอันเป็นธรรมอันไม่กำเริบ อันสมควรแก่ฐานะอันชอบธรรมได้ให้มานัตโดยชอบธรรมได้อภานโดยชอบธรรม ภิกษุนั้นก็บริสุทธิ์จากอาบัติเหล่านั้น ถ้าภิกษุต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายข้อด้วยกันมีปริมาณบ้างไม่มีปริมาณบ้างชื่อเดียวกันบ้างต่างชื่อกันบ้างคล้ายกันบ้างไม่คล้ายกันบ้างกำหนดลงบ้างเจือกันบ้าง ภิกษุนั้นก็ขอสโมทานปริวาสต่อสงฆ์สำหรับอาบัติเหล่านั้น สงฆ์ก็ได้ให้สโมทานปริวาสแก่ภิกษุนั้นสำหรับอาบัติเหล่านั้น เมื่อภิกษุนั้นอยู่ปริวาสก็ต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายข้อด้วยกันในระหว่างมีปริมาณบ้างไม่มีปริมาณบ้างไม่ได้ปกปิดไว้ไม่ได้ปกปิดไว้ก็มี ปกปิดไว้บ้างก็มี ปกปิดไว้บ้างไม่ได้ปกปิดไว้บ้างก็มี ภิกษุนั้นได้ขอมูลปฏิกัสนะต่อสงฆ์สำหรับอาบัติทั้งหลายในระหว่าง สงฆ์ได้ทำมูลปฏิกัสนะแก่ภิกษุนั้นสำหรับอาบัติทั้งหลายในระหว่าง ได้ให้สมทานปริวาสด้วยกรรมอันเป็นธรรมอันไม่กำเริบอันสมควรแก่ฐานะอันชอบธรรม ได้ให้มานัตโดยชอบธรรมได้อภานโดยชอบธรรม ภิกษุนั้นก็บริสุทธิ์จากอาบัตินั้นๆอาบัตินั้น จบหมวดเก้าแห่งข้อความอันว่าด้วยความบริสุทธิ์สำหรับมูลปฏิกัสนะเพียงเท่านี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าภิกษุต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายข้อด้วยกันมีปริมาณบ้างไม่มีปริมาณบ้างชื่อเดียวกันบ้างต่างชื่อกันบ้างคล้ายกันบ้างไม่คล้ายกันบ้าง กำหนดลงบ้างเจือกันบ้างภิกษุนั้นมีก็ขอสโมทานปริวาสต่อสงฆ์ สำหรับอาบัติเหล่านั้น สงฆ์ก็ได้ให้สโมทานปริวาสแก่ภิกษุนั้นสำหรับอาบัติเหล่านั้น เมื่อภิกษุนั้นอยู่ปริวาสก็ต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายข้อในระหว่าง มีปริมาณไม่ได้ปกปิดไว้ ภิกษุนั้นจึงขอมูลปฏิกัสนะต่อสงฆ์สำหรับอาบัติทั้งหลายที่ต้องในระหว่าง สงฆ์ก็ได้ทำมูลปฏิกัสนะแก่สงฆ์ สำหรับอาบัติทั้งหลายที่ต้องในระหว่างด้วยกรรมอันไม่เป็นธรรมอันกำเริบอันไม่สมควรแก่ฐานะได้ให้สโมทานปริวาสโดยไม่ชอบธรรม ภิกษุนั้นเข้าใจว่าตนอยู่ปริวาสก็ได้ต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายข้อด้วยกันในระหว่างมีปริมาณไม่ได้ปกปิดไว้ ภิกษุนั้นก็ตั้งอยู่ในภูมินั้นได้ระลึกถึงอาบัติทั้งหลายในระหว่างแห่งอาบัติต้นและอาบัติปลายได้ จึงคิดว่าเราต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายข้อด้วยกันในระหว่างมีปริมาณบ้างไม่มีปริมาณบ้างชื่อเดียวกันบ้างต่างชื่อกันบ้างคล้ายกันบ้างไม่คล้ายกันบ้างกำหนดลงบ้างเจือกันบ้างแล้วเราก็ได้ขอสโมทานปริวาสต่อสงฆ์สำหรับอาบัติเหล่านั้น สงฆ์ก็ได้ให้สโมทานปริวาสแก่เราสำหรับอาบัติเหล่านั้นแล้วเมื่อเราอยู่ปริวาสเราก็ต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายข้อด้วยกันในระหว่าง มีปริมาณไม่ได้ปกปิดไว้แล้วเราก็ได้ได้ขอมูลปฏิกัสนะต่อสงฆ์ สำหรับอาบัติทั้งหลายที่ต้องในระหว่างสงฆ์ก็ได้ทำมูลปฏิกัสนะแก่เราสำหรับอาบัติทั้งหลายที่ต้องในระหว่าง แล้วก็ได้ให้สโมทานปริวาสด้วยกรรมอันไม่เป็นธรรมอันกำเริบ อันไม่สมควรแก่ฐานะอันไม่ชอบธรรมเราเข้าใจว่าอยู่เราอยู่ปริวาสเราก็ได้ต้องสังฆาทิเศษหลายข้อด้วยกันในระหว่าง มีปริมาณไม่ได้ปกปิดไว้เราก็ได้ตั้งอยู่ในภูมินั้น เราระลึกได้ซึ่งอาบัติในระหว่างแห่งอาบัติก่อนและอาบัติหลังว่า ถึงอย่างไรก็ดีเราก็ควรขอมูลปฏิกัสนะต่อสงฆ์ สำหรับอาบัติทั้งหลายที่ต้องในระหว่างแห่งอาบัติต้น และแห่งอาบัติหลัง ด้วยกรรมอันเป็นธรรม อันไม่กำเริบอันสมควรแก่ฐานะได้ขอสโมทานปริวาสและมานัต กับอภานโดยชอบธรรมและภิกษุนั้นก็ได้ขอมูลปฏิกัสนะสำหรับอาบัติทั้งหลายที่ต้องในระหว่างแห่งอาบัติต้นและอาบัติหลังต่อสงฆ์ ด้วยกรรมอันเป็นธรรมอันไม่กำเริบอันสมควรแก่ฐานะได้ขอสโมทานปริวาสและมานัตกับอภานโดยชอบธรรมสงฆ์ก็ได้ทำมูลปฏิกัสนะต่อภิกษุนั้น สำหรับอาบัติทั้งหลายที่ต้องในระหว่างอาบัติต้นและในระหว่างอาบัติหลัง ด้วยกรรมอันเป็นธรรมอันไม่กำเริบ อันสมควรแก่ฐานะได้ให้สโมทานปริวาสได้ให้มานัตทำอภานโดยชอบธรรมภิกษุนั้นก็ บริสุทธิ์จากอาบัติเหล่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าภิกษุต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายข้อด้วยกันมีปริมาณบ้างไม่มีปริมาณบ้างชื่อเดียวกันบ้างต่างชื่อกันบ้างคล้ายกันบ้างไม่คล้ายกันบ้างกำหนดลงบ้างเจือกันบ้างภิกษุนั้นได้ขอสโมทานปริวาสต่อสงฆ์สำหรับอาบัตินั้น สงฆ์ก็ได้ให้สโมทานปริวาสแก่ภิกษุนั้นสำหรับอาบัติเหล่านั้น เมื่อภิกษุนั้นอยู่ปริวาสก็ต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายข้อด้วยกันในระหว่างมีปริมาณปกปิดไว้ก็มีปกปิดไว้บ้าง ไม่ได้ปกปิดไว้บ้างก็มี ภิกษุนั้นก็ได้ขอมูลปฏิกัสนะต่อสงฆ์สำหรับอาบัติทั้งหลายที่ต้องในระหว่าง สงฆ์ก็ได้ทำมูลปฏิกัสนะแก่ภิกษุนั้นสำหรับอาบัติทั้งหลายที่ต้องในระหว่าง ด้วยกรรมอันไม่เป็นธรรมอันกำเริบอันไม่ควรสมควรแก่ฐานะได้ให้สโมทานปริวาสโดยไม่ชอบธรรม เมื่อภิกษุนั้นเข้าใจว่าตาม ตนอยู่ปริวาส ก็ได้ต้องอาบัติสังฆาทิเศษข้อด้วยกัน หลายข้อด้วยกันอีกในระหว่าง มีปริมาณปกปิดไว้บ้างไม่ได้ปกปิดไว้บ้างภิกษุนั้นต้องอยู่ในภูมินั้น ได้ระลึกถึงอาบัติทั้งหลายที่ต้องในระหว่างแห่งภิกษุอาแห่งอาบัติต้นและอาบัติหลัง แล้วภิกษุนั้นก็คิดว่าเราต้องอาบัติสังฆาทิเสสหลายข้อด้วยกันมีปริมาณบ้างไม่มีปริมาณบ้างชื่อเดียวกันบ้างต่างชื่อกันบ้าง คล้ายกันบ้างไม่คล้ายกันบ้างกำหนดลงบ้างเจือบ้าง เจือกันบ้างแล้วเราก็ได้ขอสโมทานปริวาสต่อสงฆ์ สำหรับอาบัติเหล่านั้นสงฆ์ก็ได้ให้สโมทานปริวาสแก่เราเมื่อเราอยู่ปริวาสก็ต้องอาบัติสังฆาทิเสสอีกหลายข้อด้วยกันในระหว่าง มีปริมาณบ้างปกปิดไว้บ้าง ไม่ได้ปกปิดไว้บ้างแล้วก็ได้ ขอมูลปฏิกัสนะต่อสงฆ์ สำหรับอาบัติทั้งหลายที่ต้องในระหว่างสงฆ์ก็ได้ทำมูลปฏิกัสนะแก่เรา สำหรับอาบัติทั้งหลายที่ต้องในระหว่างด้วยกรรมอันเป็นธรรมอันไม่กำเริบ อันไม่สมควรแก่ฐานะได้ให้สโมทานปริวาสโดยไม่ชอบธรรมเมื่อเราเข้าใจว่าเราอยู่ปริวาสเราก็ต้องอาบัติสังฆาทิเสสหลายข้อด้วยกันอีกในระหว่างมีปริมาณบ้างปกปิดไว้บ้างไม่ได้ปกปิดไว้บ้าง แล้วเราก็ได้ตั้งอยู่ในกลุ่มนั้นเราก็ระลึกได้ ต่อถึงอาบัติทั้งหลายที่ต้องในระหว่างแห่งอาบัติต้นและอาบัติหลังว่า ถึงอย่างไรก็ดีเราขอมูลปฏิกัสนะต่อสงฆ์ สำหรับอาบัติทั้งหลายที่ต้องในระหว่างแห่งอาบัติต้นและอาบัติหลังด้วยกรรมอันเป็นธรรมอันไม่กำเริบ อันสมควรแก่ฐานะได้ขอสโมทานปริวาสขอมานัตขออภานโดยชอบธรรม และภิกษุนั้นก็ขอมูลปฏิกัสนะต่อสงฆ์สำหรับอาบัติทั้งหลายที่ต้องในระหว่างแห่งอาบัติต้นและอาบัติหลัง ด้วยกรรมอันเป็นธรรมอันไม่กำเริบอันสมควรแก่ฐานะได้ขอสโมทานปริวาสขอมานัตขออภานโดยชอบธรรม สงฆ์ก็ได้ทำมูลปฏิกัสนะต่อภิกษุนั้น สำหรับอาบัติทั้งหลายก็ที่ต้องในระหว่างแห่งอาบัติต้นและอาบัติหลังด้วยกรรมอันเป็นธรรมอันไม่กำเริบอันสมควรแก่ฐานะได้ให้สโมทานปริวาสได้ให้มานัตให้อภานโดยชอบธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุนั้นเป็น ภิกษุนั้นก็บริสุทธิ์จากอาบัติเหล่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุต้องอาบัติสังฆาทิเสสหลายข้อด้วยกันมีปริมาณบ้างไม่มีปริมาณบ้างชื่อชื่อเดียวกันบ้างต่างชื่อกันบ้างคล้ายกันบ้างไม่คล้ายกันบ้างกำหนดลงบ้างเจือกันบ้างภิกษุนั้นก็ได้ขอสโมทานปริวาสต่อสงฆ์ สำหรับอาบัติเหล่านั้นสงฆ์ก็ได้ให้สโมทานปริวาสแก่ภิกษุนั้นสำหรับอาบัติทั้งหลายนั้น เมื่อภิกษุนั้นอยู่ปริวาสก็ต้องอาบัติสังฆาทิเสสหลายข้อด้วยกันในระหว่างไม่มีปริมาณแต่ได้ปกปิดไว้บ้าง ปกปิดไว้บ้างไม่ได้ปกปิดไว้บ้างก็มี ภิกษุนั้นก็ขอมูลปฏิกัสนะต่อสงฆ์สำหรับอาบัติทั้งหลายที่ต้องในระหว่าง สงฆ์ก็ได้ให้ สงฆ์ก็ได้ทำมูลปฏิกัสนะแก่ภิกษุนั้น สำหรับอาบัติทั้งหลายที่ต้องในระหว่างด้วยกรรมอันไม่เป็นธรรมอันที่กำเริบอันกำเริบอันไม่สมควรแก่ฐานะได้ให้สโมธานปริวาสโดยไม่ชอบธรรม เมื่อภิกษุนั้นเข้าใจว่าตนอยู่ปริวาสก็ต้องสังฆาทิเสสตามหลายข้อในระหว่างแล้วจึงขอสโมธานปริวาสต่อสงฆ์ สงฆ์ก็ได้ให้สโมธานปริวาสให้มานัตให้อภานโดยชอบธรรมแก่ภิกษุนั้น ภิกษุนั้นก็บริสุทธิ์จากอาบัติเหล่านั้น <coughs> ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุต้องสังฆาทิเสสหลายข้อด้วยกันมีปริมาณบ้างไม่มีปริมาณบ้างดังกล่าวแล้ว แล้วขอสโมธานปริวาสต่อสงฆ์สงฆ์ก็ได้ให้สโมธานปริวาสเมื่อภิกษุนั้นอยู่ปริวาสก็ต้องสังฆาทิเสสหลายข้อด้วยกันในระหว่างมีปริมาณบ้างไม่มีปริมาณบ้างแต่ไม่ได้ปกปิดไว้ ภิกษุนั้นได้ข้อมูลปฏิกัสนะได้ขอมูลปฏิกัสนะต่อสงฆ์สำหรับอาบัติทั้งหลายที่ต้องในระหว่างสงฆ์ก็ได้ทำมูลปฏิกัสนะแก่ภิกษุนั้น ด้วยกรรมอันไม่เป็นธรรมอันกำเริบอันไม่สมควรได้ให้สโมธานปริวาสโดยไม่ชอบธรรม เมื่อภิกษุนั้นเข้าใจว่าตนอยู่ปริวาสก็ต้องสังฆาทิเสสหลายข้อด้วยกันอีกในระหว่างมีปริมาณปกปิดไว้บ้างไม่ได้ปกปิดไว้บ้างภิกษุนั้นก็ตั้งอยู่ในภูมินั้น แล้วระลึกได้ถึงอาบัติทั้งหลายที่ต้องในระหว่างแห่งอาบัติต้นและอาบัติหลังจึงได้หวนคิดถึงเรื่องของตนดังที่ว่ามาแล้วนั้น จึงได้ขอมูลปฏิกัสนะต่อสงฆ์สำหรับอาบัติทั้งหลายที่ต้องในระหว่างอาบัติต้นและอาบัติหลังด้วยกรรมอันเป็นธรรมอันไม่กำเริบอันสมควรแก่ฐานะได้ขอมานัตขอ <coughs> ขออภานโดยชอบธรรม สงฆ์ก็ได้ทำมูลปฏิกัสนะแก่ภิกษุนั้นสำหรับอาบัติทั้งหลายที่ต้องในระหว่างแห่งอาบัติต้นและอาบัติหลัง ด้วยกรรมอันเป็นธรรมอันไม่กำเริบอันสมควรแก่ฐานะได้ให้สมุทานปริวาสได้ให้มานัตให้อภานโดยชอบธรรมดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุนั้นก็บริสุทธิ์จากอาบัติเหล่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าภิกษุต้องสังฆาทิเสสหลายข้อด้วยกันในระหว่างแล้วขอสโมธานปริวาส ต่อสงฆ์สงฆ์ก็ได้ให้สโมธานปริวาสตามที่ขอ เมื่อภิกษุนั้นอยู่ปริวาสก็ได้ต้องสังฆาทิเสสหลายข้อด้วยกันในระหว่างมีปริมาณบ้างไม่มีปริมาณบ้างแต่ได้ปกปิดไว้ก็มี ปกปิดไว้บ้างไม่ได้ปกปิดไว้บ้างก็มีภิกษุนั้น <coughs> ก็ได้ตั้งอยู่ในภูมินั้นในได้ตั้งอยู่ในภูมินั้นได้ระลึกถึงอาบัติทั้งหลายที่ต้องในระหว่างแห่งอาบัติต้นและอาบัติหลัง จึงได้หวนคิดถึงเรื่องของตนดังที่ว่ามาแล้วแล้วได้ขอมูลปฏิกัสนะสำหรับอาบัติ ทั้งหลายนั้น และได้ขอมานัตและอภานต่อสงฆ์สงฆ์ก็ได้ทำตามคำขอโดยชอบธรรม ภิกษุนั้นก็บริสุทธิ์จากอาบัติเหล่านั้นสิ้นเนื้อความในสมุจยขันธกะเพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้